212ไหม กรุณารอสักครู่ผมกำลัง
ต้าบอกให้เจเข้าทีเอสมาแล้วนะพี่แต่พี่พูดให้มันฟังแล้วนะเดี๋ยวแม่งไม่เชื่อตาย
เอ็ดพี่ เยอะเหลือสองช่องแล้วเว้ย ถึงไอ้รูปโล่สายฟ้าละ สองช่อง โอ้โหโคตรทรมานเลยพรุ่งนี้คงจะเต็มมั้ง ครับ
เติมพรีเมียมแล้วครับ
เออ
แล้วทำไมไม่เข้าพรีเมียม
โอ้ยได้ฟาร์มเลยงั้นอ่ะ
เอ้า
ผมจะได้ฟาร์ม
เฉยๆเอาของจบแล้ว
พี่น้องขอดูโลโก้แคนหน่อย บนได้แล้ว
นานเกินจังหวะ
ยัง
เริ่มไหนฮะใครเรียกเมื่อกี้สองอะไร
1 2 1 2
เดี๋ยวเหมือนจะเงียบนะ อุ้ยมีคนเกิด
เริ่มไหน2 1 2
เออคนนึง
ไป
เกิดซ้อนใครเนี่ยอุ้ยใครเกิดซ้อนอ่ะ
เอาชิบหายแล้วเอ้า
<laughs>
5 บาท
เจเจครับ
เห็นไหมดูน่ะขึ้นไปบนเขา
พี่ท็อป
ไหนวะขับรถ
พี่ท็อป
อะไรแข่ง
เห็นไหมเจบอกแล้วแข่ง
โอ้ไอสัตว์โป้ไอ้เหี้ย
โอ้ไม่ต้องเล่นไอ้ไก่